สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ทุกท่านฮะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวรถบรรทุกครับ วันนี้ก็วันที่ 16 นะ วัน ตั้งหน้าตั้งตารอ ตอนบ่ายๆ3บ่าย4นะฮะ เผื่อมีดวงเนาะช่วงนี้งานเงียบครับ ก็วิถีคนรถบรรทุกเหมือนเดิมก็เดินทางครับพี่ช่วงนี้ฮะ ก็มีงานบ้างไม่มีงานบ้างเนาะ ก็แย่ปะปนกันไปครับพี่ ฮะ ก็สวัสดีครับ ช่วงนี้อยู่แถวนี้ครับมาปลูนะครับ จะเห็นภูเขาด้านนู้นก็จะไปทางอำเภอบ้านบึงชลบุรีเนาะ ยังไม่ถึงแยกหนองปืนนะครับ หันหัวไปทางนู่นละค่ะ เขาหินซ้อนหันหัวไปทางนครราชสีมานะพี่ หันหลังให้กับสัตหีบนะฮะเดินทาง มุ่งหน้าไปเขาหินซ้อนแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปทางวัฒนานครนะครับนะ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ FC ผม ก็ขอบคุณครับมีคนเริ่มมีคนติดตามเนาะวิถีชีวิต รถบรรทุกบ้านๆครับ เนี่ยแหละพี่ เป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพนะอย่างอาชีพผมเนี่ยก็ตกค้าง3 วันนะพี่นะ วิ่งงานมาก็กินข้าวกินปลากันช่วงนี้หน้าฝนก็เป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพนะพี่เนาะ ไม่ว่าแต่ใครมันก็มีง่ายมียากกันบ้างครับพี่ นี่ก็บรรยากาศครับสองข้างทางพี่ครับอันนี้จะอยู่ช่วงภาคตะวันออกเนาะ ยังเขตชลบุรีนะครับ จะไม่เหมือนอีสานบ้านเรานะจะเป็นทุ่งนาเนาะพี่เนาะ นี่ครับก็เก็บบรรยากาศการเดินทางมาฝากนะพี่เนาะ ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เหนื่อยก็พักเหมือนเดิมครับพี่ก็4 ชั่วโมงก็จะพักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับถ้าเราอยากวิ่งแบบ แบ่งเป็นสัดส่วนนะแต่นี่เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับความเร็วเท่านี้ครับพี่นี่ความเร็วแค่นี้เองครับไม่ถึง60นะฮะ จะวิ่งแค่ความเร็วนิดเดียวนะครับ ถนนโล่งครับพี่สบายครับ2 4 6 เลนนะฮะฝั่งทางเราไป2 เลนนะพี่มีคู่ขนานนะฮะฝั่งทางนู้นสวนมาประมาณ3 เลนครับพี่2 4 3เป็น7 เลนนะพี่เนาะ ก็สบายสบายครับวันนี้อากาศขึ้นมา2-3 วันแล้วครับพี่ฝนตก พอดีผมนอนอยู่ที่ปั๊มเอสโซแหลมฉบังนะฮะทางออกจากท่าเรือนะครับพี่ แต่ก่อนผมไปวิ่งตรงนั้นเขาเรียกว่าบ้านนานะผมก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ พี่ชายผมแต่ก่อนสมัยปี54เนาะผมวิ่งรถตรงนั้นเรียกว่าแถวบ้านนานะครับ นี่ครับก็บรรยากาศครับพี่สองข้างทางก็เหมือนเดิมฮะ ก็เขียวขจีฮะช่วงนี้หน้าฝนนะพี่เนาะ ก็เดินทางตีเปล่าครับพี่ไม่มีงานเลยฮะช่วงนี้นอนรองานมาสาม ตั้งแต่ถ้าวันมาก็1 คืนเมื่อคืนนี้อีกคืนหนึ่ง2 คืนเป็นประมาณ3 คืนนะพี่เนาะ2 คืน2 คืน 3 วันเนาะ เดินทางประมาณจากต้นทางของผมก็700 กว่ากิโลครับนี่ฮะให้ชมบรรยากาศสองข้างทางพี่โอ้สวยงามนะ ช่วงนี้หน้าฝนฮะมันดู เขาเรียกว่าอะไรล่ะผ่อนคลายดีครับผ่อนคลาย ไปเรื่อยๆครับพี่รองานด้วยวิ่งไปด้วยวิ่งรองานรอเขาแจ้งด้วยครับ ไม่เร็วครับปลอดภัยครับเหนื่อยเราก็มีเวลาพักนะพี่เนาะ อันนี้ก็ออกมาบ่ายโมงกว่าเราก็เติมน้ำมันมาก่อนครับ ก็ให้เรทเป็นน้ำมันเฉลี่ยมานะพี่เนาะ นี่แหละฮะบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่ ไปเรื่อยๆฮะ ก็ทักทายกินข้าวกันยังเนาะครับ ทำงานกันเป็นไงครับเหนื่อยบ้างไหม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านฮะสู้ๆต่อไปเนาะในวันที่ท้อบ้างแท้บ้าง <laughs> อันนี้ก็เหมือนตัวเองอะเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับพี่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ก็ต้องมีไอ้นี่บ้างแล้วเนาะพี่เนาะ เขาเรียกว่าอะไรมีง่ายบ้างมียากบ้างมีอุปสรรคกันบ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมวิ่งมาบางทีก็รถพังบ้างอะไรที่ก็มีช่างมาแต่ก็สู้กันไปครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะพี่เนาะ นี่รถป๋าที่เคยเจอกันไหมนี่ กิจพันนีอันนี้ก็ เหมือน อันนี้หางเนรมิตนะ ครับใช่ครับ <laughs> เรืออะไรไม่ทราบเหมือนกันครับรถอุบลราชธานีก็รองานเหมือนกัน ครับ ครับบนถนนก็มีเรื่องราวมากมายนะครับพี่ครับ ก็นี่แหละฮะชีวิตคนขับรถบรรทุกเนาะ ครับ ชีวิตโชเฟอร์รถสิบล้อ เครื่องดื่มผมก็จะมีกาแฟมีน้ำเปล่านะพี่แล้วก็ จะไม่เน้นไปทางM100กับพวกกระทิงแดงครับจะกินเป็นบางทีเนาะพี่เนาะ ก็จะเน้นเป็นพวกกาแฟซะมากกว่านะครับ นี่แหละฮะ บรรยากาศสองข้างทางพี่ครับถนนโล่งนะฮะก็ทักทายเหมือนกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็บริษัทเก่ามีนาทานสปอร์ตนะฮะ ก็เคยวิ่งครับแต่ก่อน แต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างคิดถึงแม่ด้วย เพราะว่าลูกชายคนเดียวนะพี่เนาะเข้างานบ่อยออกบ่อยนี่ก็บริษัท มีพี่ท่านหนึ่งแกขับย้ายมาแกก็เป็น FC แกอยู่เหมือนกันครับ นี่ฮะ วิ่งไปเรื่อยๆครับนี่ครับตีไฟหมากให้ครับ ครับบนท้องถนนก็มีน้ำใจกันนะพี่เนาะก็แบบนี้ครับไม่มีอะไรมากก็ ทีเราบ้างทีพี่ๆบ้างอย่างนี้ครับก็ไปด้วยกันครับส่วนใหญ่เวลาจอดเจอกันถามข่าวเป็นยังไงบ้างเนาะวิ่งไหวไหมบางทีรถน้ำมันเขาก็พอได้วิ่งนะพี่แต่ว่าระบบระเบียบเขาก็จะเยอะหน่อยนะครับเห็นไปเนี่ยเขาก็ ไปเรื่อยๆนิ่มๆนะไปไม่เร็วนะแต่ผมวิ่งช้าเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็หยอกกันครับหยอกไปเนาะ นะฮะความสะดวกของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะพี่เนาะ ก็เก็บมาฝากบรรยากาศนะนี่ฮะ เดินทางไปเรื่อยๆครับพี่ นี่แหละครับชีวิตคนขับรถบรรทุกเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ สบายสบายนะครับนี่ฮะในแต่ละวันเนาะวิ่งไป ตัวนี้ค่าแรงเรามันก็ จะใช้คำว่า มันได้พอประมาณนึงแต่ค่าใช้จ่ายค่าซื้อกินค่าครองชีพมันสูงนะพี่เนาะ อย่างไปเจออย่างพี่ที่แกเป็นยามอยู่ลานจอดเนาะก็ได้เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรสนทนากันนะพี่ บ้านแกอยู่ดำเนินสะดวกนะแกบอกว่าถ้าหน้านี้นะผมได้เงินวันหนึ่งแกบอกว่า ทำมะพร้าวทำอะไรแต่บ้านเรามันก็อย่างว่าพี่ค่าครองชีพมันน้อย ก็ไม่ต่างกันหรอกเนาะแต่ละบ้านก็ ถ้าใครมีทุนมีอะไรมีธุรกิจส่วนตัวพออยู่ได้ก็ดีครับ ไอเราก็ต้องดิ้นกันไปเนาะพี่เนาะทุนเราแต่ละคนต้นทุนมันต่างไม่เหมือนกันแต่ว่า หาเราพากันมาหานะได้มากได้น้อยอย่างน้อยก็ภูมิใจเนาะพี่เนาะเขาว่า แต่ช่วงนี้ก็ จะพูดตรงๆก็พวกผมก็ได้รองานกันบ้างนะครับ ตีไฟมาให้พี่แกเข้ากันเนาะ นี่ครับเห็นไหม จะประมาณนี้ครับกระพริบไฟก็คือขอบคุณครับตามมารยาทเนาะบางทีเรามองไม่เห็นกันบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษขออภัยกัน คนขับรถบรรทุกกันนี่ฮะน้ำใจบนท้องถนนครับ นี่แหละฮะ นี่ครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่โอ้โหสุดยอดเลย นี่แหละฮะ รถก็สัญจรบ้างถือว่าปะปลายนะครับพี่ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ นี่แหละครับ นี่รถยูดีคันข้างหน้านี่ถ้ามองเห็นก็รถแถว101นะฮะ นี่ครับ ขากลับก็ใส่ปุ๋ยบ้างปูนบ้างแล้วแต่จะงานใครได้งานอะไรกลับเนาะพี่เนาะ ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ อย่างคันนี้พี่เขาวิ่งแถวนี้นะฮะนี่เขาก็จะตีเที่ยวด่วนหน่อยนิดนึง ก็แล้วแต่จังหวะเนาะพี่เนาะ ช่วงนี้ก็รถเริ่มปะปลายก็จะถึง แยกหนองปืออันนี้ก็รถอีสานฮะ ก็ ใช้คำว่าอะไรนะแต่ก่อนก็วิ่งราวด้วยกันครับไปเมืองเซโปนนะฮะ นี่ครับบรรยากาศวิ่งไปเรื่อยๆ เกิดเหตุอะไรกันเนาะก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ นี่แหละฮะ รถน้ำมันเขาก็จะวิ่งจำกัดความเร็วแล้วก็ นี่ฮะ โอ้ถ้าเบอร์193แสดงว่ารถคงจะเยอะน่าดู ก็ตีไฟหมากพี่แกเข้าไปนะครับ นี่นะครับวิธีคนขับรถบรรทุกครับ เราวิ่งประมาณไหนแล้วก็ตีให้พี่แกเข้าไปเนาะนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่แหละฮะ หน้ารถก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายครับมันจะรกนิดนึงละพี่ถึงขั้นเยอะเลยแหละ ไอ้บ้านไม่ได้อยู่ใกล้บางทีเราก็ของใช้ของส่วนตัวทั้งหมดก็จะอยู่บนนี้เลยนะครับพี่ จะอยู่บน ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ จะอยู่บนรถเนาะ ครับวิ่งไปเรื่อยๆครับพี่ ครับก็จะถึงแยกหนองปลือฮะก็ นี่ครับ ก็ทักทายกันวันละนิดนะพี่เนาะ ครับเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการทำงานนะครับ บรรยากาศดีๆก็เดินทางต่อครับสวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ